เริ่มต้นปีใหม่คุณลืมอะไรหรือเปล่า ถ้าคุณยังแบกเรื่องเก่าๆไว้เต็มหลัง ผมอยากบอกว่าทิ้งไปบ้างก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องแบกมันไปทั้งปีหรอก บางเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว ผิดหวังหลงทาง ทำพลาดเลือกผิด เสียเวลาเสียใจ และเสียความมั่นใจในตัวเองไปทีละนิด เรามักย้อนกลับไปมองอดีต มองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนหวังว่าถ้ามองนานพอ มันอาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่ความจริงคือ อดีตจะหนักหน่วงแค่ไหน มันก็เปลี่ยนเมื่อวานไม่ได้ สิ่งเดียวที่ยังเปลี่ยนได้ คือการตัดสินใจในวันนี้ เพราะมันยังพาเราไปสู่ อนาคตอีกแบบได้เสมอ การนั่งสงสารตัวเอง ไม่ได้ทำให้วันนี้ดีขึ้น ไม่ได้ทำให้พรุ่งนี้ง่ายขึ้น มันแค่ทำให้เรายืนอยู่ที่เดิม นานกว่าที่ควรจะเป็น บางที ถึงเวลาแล้ว ที่เราต้องเลิกถามว่าทำไมต้องเป็นเรา แล้วหันกลับมาถามตัวเองใหม่ว่า ต่อจากนี้เราจะเอายังไงกับชีวิตดี ชีวิตไม่เคยรีบสอนเราให้เก่ง มันไม่เคยผลักเราขึ้นเวทีแล้วบอกว่า เอ้าโตได้แล้ว ชีวิตเลือกจะสอนเราแบบช้าๆ ผ่านความล้ม ผ่านความเหนื่อย ผ่านวันที่อยากหายไปจากโลกสักพัก มันสอนให้เราล้ม เพื่อให้รู้ว่าขอบเขตของเราคือแค่ไหน มันสอนให้เราพักเพื่อให้เรารู้ว่า ชีวิตไม่ได้มีแค่การวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว บางช่วงของการพัก ไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่มันคือการถอยออกมา เพื่อถามตัวเองให้ชัดขึ้นว่า เรายังอยากใช้ชีวิตแบบเดิมอยู่ไหม บางครั้ง การได้อยู่เงียบๆกับตัวเอง การได้อยู่กับครอบครัว การได้ทบทวนหัวใจตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือจุดเริ่มต้น ของการเติบโตอีกแบบหนึ่ง ไม่มีใครโตขึ้นโดยไม่เคยหลงทาง เพราะถ้าเราไม่เคยหลง เราจะไม่มีวันรู้เลยว่า เส้นทางไหนที่เราไม่ควรเสียเวลาเดินต่อ บางช่วงของการหลงทำให้เราได้หยุดได้พัก ได้กลับมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัว อยู่กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการรีเซ็ตชีวิต ในแบบที่ชีวิตเป็นของเราจริงๆ ต้นปี สองพันยี่สิบหก คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร ไม่ต้องเร็วกว่าใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้โลกเห็น แค่ถามตัวเองให้ชัดว่า ต่อจากนี้เราจะเอายังไงกับชีวิต เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครมาช่วยเราได้ตลอด ไม่มีใครแบกชีวิตเราแทนได้ คนเดียวที่ต้องเลือก ก็คือตัวเราเอง ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่า ชีวิตมันช้ามันพัง มันไม่เป็นอย่างที่คิด ขอให้รู้ไว้ว่า มันอาจไม่ได้กำลังทำร้ายคุณ แต่มันกำลังพาคุณ ออกจากที่ที่ไม่เหมาะกับคุณ บางสิ่งที่คุณเสียไปในปีที่ผ่านมา อาจกำลังเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่ดีกว่า เข้ามาแทน เพียงแค่วันนี้ คุณยังไม่เห็นมันเท่านั้นเอง ต้นปีนี้ไม่ต้องสัญญาอะไรยิ่งใหญ่ แค่เลิกอยู่กับอดีตที่ไม่สามารถแก้ไขได้ แล้วเลือกอยู่กับปัจจุบัน ที่ยังเปลี่ยนอนาคตได้เสมอ วันหนึ่งคุณจะขอบคุณตัวเอง ที่กล้าทิ้งอดีตทั้งที่มันยังเจ็บอยู่ เพราะการเริ่มต้นใหม่ ไม่จำเป็นต้องเสียงดัง แค่จริงใจกับตัวเองก็พอ ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณเก่งเหมือนใคร มันแค่อยากให้คุณ รับผิดชอบชีวิตตัวเองให้ได้ ไม่มีใครมาช่วยเราได้ตลอด ไม่มีใครแบกชีวิตเราแทนได้ สุดท้ายแล้ว คนเดียวที่ต้องลุกขึ้นมาเลือก ก็คือตัวเราเอง เราโตจากบทเรียน โตจากบาดแผล โตจากวันที่เคยคิดว่าไม่ไหว แต่สุดท้ายก็ยังไม่ยอมแพ้ ต้นปีไม่จำเป็นต้องเริ่มจากความสมบูรณ์แบบ แค่เริ่มจากการเลิกสงสารตัวเอง และยอมรับว่า อดีตคือบทเรียนไม่ใช่โซ่ตรวน แล้วเลือกใหม่ ตัดสินใจใหม่ ลุกขึ้นใหม่ ในแบบที่ชีวิตเป็นของคุณจริงๆ เพราะเส้นทางที่ใช่ มักเริ่มต้นจากวันที่เรากล้าปล่อยวาง และเดินต่อด้วยหัวใจที่โตขึ้นเสมอ เด็กๆชอบถามว่าทำไมผู้ใหญ่ทำได้ ก็เพราะประสบการณ์อย่างไรล่ะที่สอนเรามา ไม่มีใครมีประสบการณ์ที่ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแย่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างล้วนสอนเราทั้งนั้นอยู่ที่เราเลือกมอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพวกเราชีวิตเหมือนกราฟด้วยนะครับ สวัสดีครับ